ดิฉันกันดารินธนทวีประเสริฐค่ะ อายุ ห้าสิบสาม มีอาการไม่สบาย มันไม่รู้สึกไม่สบายที่ที่หน้าท้อง อาบน้ำแล้วกดลงไปก็มีเลือดไหลออกมา ก็เลยไปพบคุณหมอ คุณหมอตรวจแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งระยะที่สามถึงสี่ ตามมาด้วยการที่จะต้องฉายแสง ยี่สิบแปด ครั้ง ฝังแร่ สาม ครั้ง คีโม แปด ครั้ง ก็ให้มาตลอดจนครบคอร์ส แต่ว่าตอนที่ให้เนี่ยก็คือไม่มีเรี่ยวแรง แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็ไม่ขึ้น เครียดมากอะค่ะ กว่าจะให้กว่าจะให้คีโมแต่ละครั้ง คือ rate ต่ำสุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามพัน แต่ว่าเราให้ไป สองสาม ครั้งแล้วเนี่ย โอ้โห กว่าเราจะบิ้วได้ขึ้นมา ก็ก็ทำไม่ได้ ทั้งๆที่เราก็ทานผลิตภัณฑ์อะไรมาหลายตัวนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ จนมีอยู่วันหนึ่งลูกสาวที่อเมริกาเลยค่ะ โทรมาบอกว่า แม่แม่แม่ลองไปดูผลิตภัณฑ์ของดรคนนี้ซิ งานวิจัยงานวิจัยอันนี้ค่ะ ของ Apple เราก็เข้าไปดู แต่ว่าเราก็ยังไม่เชื่อลูกนะคะ ไม่เชื่อลูกจนผ่านไปจนหนึ่งเดือน ทีนี้พอร่างกายเรามันแบบว่ามันพอให้คีโมมาเนี่ยเราเราไม่สามารถทรงตัวได้แล้วเราก็อ่อนเพลียมากแล้วเราก็รู้สึกไม่สดชื่น จะเดินทีเราก็ต้องเกาะผนังผนังห้องเนี่ยไป เราลองลองมาใช้ดูซิว่ามันเป็นยังไงผลิตภัณฑ์นวัตกรรม Apple ตัวนี้ พอทานไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าดีอะค่ะ ดีมากๆทำให้เราสดชื่นและแข็งแรง เม็ดเลือดขาวจาก สามพัน นี่เราแบบเครียดกับมันมากเลย ก็ขึ้นมาเป็น สี่พัน กว่า ห้าพัน หกพัน จนตอนนี้ให้ทุกอย่างครบคอร์สแล้ว แล้วก็กลับมาแข็งแรงมาก คุณหมอก็บอกว่าตับไตทุกอย่างดีหมดค่ะ พอคุณหมอบอกก็รู้สึกดีใจ รู้สึกดีใจแล้วก็งั้นนั่งคิดเลยว่า เอ๊ะ เนี่ยเราทานเราเราใช้นวัตกรรม Apple มา สอง สาม สาม เดือนเข้าเดือนที่สาม เรารู้สึกสดชื่นขึ้นแข็งแรงขึ้น จนเข็มสุดท้ายที่เราให้ไปเมื่อเมื่อเมื่อเดือนธันวา ก็สามารถกลับไปที่บ้านไปทำเบเกอรี่ทำอะไรได้